สวัสดีครับผม
เสาแห้งไปนั่นบ่อยู่นี่
มาพอกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองแล้วครับกับ คืนวันพระจันทร์เต็มดวง
ค่อนข้าง
ค่อนข้างเต็มดวงครับผม แต่ กำลังบ่ต้องไต่ไฟกันแล้วผม แต่ว่ามัน ท่านผู้ชมจะบ่เห็นก็เลยไต่ ให้เห็นบรรยากาศครับผม
เอาเราใช้เราเราไม่ไปเลยล่ะ
อืม
โอ้ยกูบ่รถไถลงมาเนี่ยรถไถบ่ได้ขึ้นแบบมันโต
อยู่มาอยู่มา ใช้ร้อยเลี้ยงเขาว่าเขาแล้วคุณอยู่ในที่เป็นตาอัน
บ้าบอกกูเสียมกู
ขยายมาใช้แล้วอยู่นี่
โอ้โหผู้ใดนี่ครับเนี่ย
กูผลิตอันนั่นมือนี่โอ้สวัสดีครับ
บื้อน่ารักจังเลย
ตอกบ่ครับตอกบ่
ตอกพ่อว่าจัด
ตอกบ่ครับ
ถามเซฟไซเด้อตอกคือบ่ตอก
ตอกบ่ครับ
ต้มเอากับถั่วต้มไหมครับโอ้ยสิหูบ่เนาะมาถั่วเจ้าต้มบ่ต้ม
ตอกบ่ครับ
เอา
อันนี้ตอกกันตักให้
นี่ครับ ขาดไปเลยครับเซฟประจำซองครับผมมือน่ารักจังเลยครับนี่ครับ
ตักให้เพิ่นซื้อดอก
ความหนูครับ
อันนี้ผลงานเซฟครับผม ออมหนูหนูออมครับ เอาที่ตัว ข้าวคั่วอย่าลืมนะครับข้าวคั่วมันหอมดี ออมแบบใส่ผักสมผักขมครับผม
เขาขัวได้บ่เขาขัว เขาขัวบ่แม่นเขาขัว
เอา อืม
ขัวเขา เจ้าเขาเขาเจ้า
อืม
นี่คือว่าเดี๋ยวหมอไม้ใส่แก้เขา
ตำมัก
โอ้ย
ตำมักหุ่งเฮิม
ยังก็หนูปลาอ้อย
<laughs> ใส่ กินขี่แก้นขี่กินหมักโคโลขี้แดงเอาใจอยู่แต่
มันเสียบ
อ้วนกินเลยโอ้ย
ปิ้งโอโพนเนี่ยเธอข่อยปิ้งโอโพนหนูปลาอ้อย เรากินโว้ยใส่ขี้สุดก็บ่เอาบ่ออกเนาะ
โอ้
กินเลยเนาะ
เสียบเขา
โพนแห้งมัก
เสียบเนาะ เรื่องนี้มันดอก
แน่นอนครับผมนี่ครับวอมหนูเสียบไส้ครับ
โอ้น้ำเริ่ม
ต้องเราอันดับแรกเราต้องคั่วก่อนครับผม
น้ำเริ่มขุ่นแล้ว
เอาแบบใหม่ๆเลยได้ใช่ได้
คั่วหอมๆขมไม่ไหม้เลย
เอาแบบไม่ไหม้นะเข้าใจว่าเอาแบบไม่ไหม้
เออเออเอาไฟลุกให้เลยเดี๋ยวบอล
เข้าใจว่าเขาว่าไม่ไหม้นั่น
เออ
ต้องเข้าใจเด้ เขาพวกไม่ไรเขาจะให้เด้บัดนี้คุณยังบอกว่าจะเอาแบบบ่ไหม้บ่ไหม้ เอาแบบไม่ไหม้
กับบรรยากาศ
คันบ่ไหม้ไรเขาก็จะให้อีก
อีตะเวน
กูยังบอกว่าเอาแบบไม่ไหม้
โอ้นดวงจันทร์เต็มดวงครับผม
ให้เยี่ยมบ้าไปคู่เยี่ยมในลูกเลยหลานเลยลูกได้
อืมใกล้เลยดิใกล้เลยดิใกล้เลยดิ
อืม ก็จะคลอดแล้วบ่
ใกล้แล้วครับใกล้จะเห็นและล่ะผู้สืบพันธุ์เบาไส้
ก็จะได้ อ๋อบ่
บอกว่าให้มา
ทายาทเพิ่นบ่
ดูแลเบิ่งแย่งแน่ว่าซั่น บอกว่าให้มาดูแลเบิ่งแย่งแน่เฮ็ดหยังไว้ก็ได้นาหนูหามาให้ได้ไหม้
โอ ย เสียบดิ มีแต่นอนกับนอนบ่ดูแลเลยทายาท <laughs> หยอกพอหยอกหยอกครับผมบ่หยอกหยอก
ว่ามันมาขมเนาะ
นี่ครับวิธีวิธี
เศร้าหายเศร้าหน้าเศร้าบ้านเศร้าทง
ธรรมศาสตร์ไอ้ที อันนี้เนี่ย
เศร้าหน้าเศร้าหลังเศร้าหนูเศร้าไง
สวัสดีครับ <laughs> พบพอกันยามแลงอีกแล้ววันนี้
หอมมาเลยเก
เฮาไปกิน
อ่อมหนูครับผมข้าวแลง
พอดีก็พักขึ้นมาเฮา
นี่แหละเมนูที่เด็ด ที่หนึ่งที่สองที่สาม
ว่านานี่เนาะ
โอ้ย
มันหนูเลี้ยงเลย
โอ้ยบ่เลี้ยงยังไง
โอ้เลี้ยงอยู่เลี้ยงไว้มันทง
แต่ห้อง แต่ห้องกับมีจักน้อยครับผม
เฮ็ดหน้าไปกินมันทง มันได้กินกวางเฮาตัว
เอ้ย
อ๋อยังว่าสิพาเซฟเป็นอ่อมหนูหนูบ้านนี่จักมืออยู่
อืม
<laughs> มันหลายอีหลี แต่มันติดเก่าดักหนูด้วยเหรอวะ
โอ้ยรู้เห็นเห็นยากเลย
<laughs>
เรื่องสามคืน
บ่ยากหรอก
เพียมันแซ่บนะ
แม่เราบ่เห็น
เราบอกมา
เพียมัน
สามตันบ่เมีย จะตันได้
อ๋อ
ตันหนึ่ง
เออ
มวยมาตันที่ลือดิ
โอ้ยมันทันไง
อ่อนหน่อยมันก็เกี่ยอ่อนมันหน่อยอยู่เลย นั่นได้
อืม เริ่มแห้งแล้วครับ
พอดีแล้วก็เสียบใส่หัวแหงพอดี
ใส่ผักสมมะขมครับผมอ่อมหนู
เอาเอาเรียกเรียก
เอามาเอามา
โอ้คุณแม่คน
แม่ไป
บุ้ย
วันเจ้าหารักเอา
ที่เรียกยังไงนะ
ฮะ
ว่าเจ้าบ่รักเอาวะ
ตอนที่
นี่เวลาเอาของผู้ใดหน้ากูงาม
ตามให้เขาเผือ บ่ได้ตามให้เขาเผือมันคง
ล่างเลย มันหาเดี๋ยวยังหนัก
เดี๋ยวเอา
เว้ยงานก็เรียกออกได้ไหม
บ่
เฟียกออกก่อน
บ่แซ่บ ข้างนี้เขาเรียกว่าแกงโหโหที่กันเบิด
โอ้ย
ไม่เยอะอีโอนยนมันว่า อันนี้ได้ติงเปลี่ยนเอาเบิดบ่ติ
อืม
เอออีปิงเดี๋ยวเจ้าเอาอยู่บ่ <laughs> ยนว่า
เออบ่แล้ว มีไงเพิ่นยังอยู่อยู่บ่ฮึ
ว่ายว่าจะไปใส่
บ่เออเพื่อเพิ่นนั่น
ไม่ ไม่ไงผู้ใด
นี่
<laughs> จวดเราเก่งๆแต่กิน
โอ้ยบ่เด้อแม่อย่างนี้เราบ่จดเราเทียดิ
บ่แม่น
ปวดปวด
มีแต่มีเกมตัว ไปเอาซ้ำใส่น้ำมาไป
เฮ้ยกูข้าขัวอยู่
นี่ใกล้ๆนี่น้ำ
อือเรียกกันไป
พ่อคุ้ย
มามา
เสียวะ โอ้ถาดข่อยอยู่หุ่นเนาะ เดี๋ยวล้างก่อนเซฟ
ลูกน้องกูมาเลย
ไถ
ปั่นมันขับรถบ้างหายคอยครับ อืม
เอาจักบาทหลังสิ
เออสามสิบบาทนี่นะ
ครับผักสมผักขมงามงาม
มา มา
คุณแม่ บาวเลโคเพิ่นไปเก็บมา
โอ้
กินกับตำหุ่งก็แซ่บ
เอามาโซ่เลย
มามามา
บอกว่าใช่ว่าสรุปรถมึงฟังเสียงรถเตียงบักคักเลยเนาะเจ้ารถรุ่นเก่านะ
เพื่อน
ถ้าผมเด็กก็เกิดทักแน่สิ ได้เงินหลายร้อย
โอ้ ขัวจนไหม้เลยตอนนี้ นี่แหละครับมันของแท้ครับผม ขัวจนแห้งนะครับจนติดขอบ
แล้วเขาจะเกิดว่าโอม
อืม
เผื่อพ่อใหม่เขาเอิ้นว่าเกียง
นี่มาเบิ่งผักกันครับผม ผักงาม อุ้ยแบบพอดีเวลาผมมักกินกับตำบักหุ่ง พอดีเลยครับพร้อมเลยครับผม คุณแม่ว่าบ่บอกว่าอยู่ไสว่าซั่น <laughs> เพิ่นมีอั่น เพิ่นสิไปขายตลาดเช้าอยู่ อือเพิ่นเลยบ่บอก <laughs> เสียบใส่ว่าหูจักแล้วว่าซั่น <laughs> เอา
ยังไงมองหากินมันค่อยขับว่าไป
เออ
นี่ไปสาวเอฟเอฟปั่น
เออ ขอบคุณครับ อืม โอ้รถใหม่ไผเนี่ย โอ้สุดยอด
น้อยแต่ปั่น
เอา รถใหม่แต่มันก็เป็นหัวรุ่นเก่าอ่ะ
ว่าได้ว่า
อ๋อมันเป็นรุ่นเก่าตัวนี่เป็นหัวรุ่นแรกตัวนี่ นี่บ่
เออ เด็กปั่นเฮาว่ะ
บ่โอ
เออ้ ลูกชายสิบน้อง
เดี๋ยว อืม
เดี๋ยวแกฟัง
อืมอืม โอ้โอ้โอ้ มามาลูกมาเสร็จละ <laughs> ว่าเป็นเอิ้นพ่อเด้อ
ทางคุณเนาะ
<laughs>
แม่เจ้ากระรู้ขอ
บอกกระรุ่น
นี่มันจะว่าเด็กปั่นคุณลูก
อืม
สลักหาปีล็อกมาใส่มันตกเนี่ย มันจะปูเลย มันติดใจมันเนี่ย สีเอ็ด ถ้าสอบรถไถเป็นปิ๊ก
เออ โอ้จะได้ได้รถไถเลยบ่ลูก
บ่เหลือเพิ่นมาขับรถมาแต่เก่าอยู่แล้ว
โอ้โห
พอมาขัดนะน้ำบ่ได้เอาวะเบิ่งเบิ่งเดียวมันเป็นตะคืออยู่ก็เลยปั่นมันเลย ไอ้ไม้ ซื้อรถไถดีเว้ยนั่น
มาทำกวนของแต่ปี
อืม
ของของของไทยปีกับไม่ก็หนีหน่อยนึงรุ่นรุ่นรุ่นแรก
เออเออ
อืม
อันนี้รุ่นแรกเนี่ย
อืม
ตัวมาอีกนี่ไหม
รุ่นแรกมันรุ่นเอียงก็เอล รุ่นน้อยพร้อมเอลสามสี่
ผัก เอาได้เวลาใส่แล้วครับผม เอาผักใส่หม้อแล้วก็ ปรุงแล้วก็ซีมครับผม ครับที่หนึ่งอยู่แล้วเซฟเพิ่น ออมหนูสู่ผมกินจักคนละปีล่ะ
ไม่มี
ไม่เคยไม่เคย บอกว่าไม่อร่อยครับผม มันย่องกินเด้
มันเปื่อยมันเปื่อย
แม่นแม่นแม่น อืม อืมกัดสู่เจ้าเนาะ เอาเลยตาม ตามนโยบายเลย อืม ผม ใส่แต่หอมบัวครับผักชีมันก็อีกสูตรหนึ่งครับผมแต่ว่า
โอ้ยภาษีเราเองตัวไก่ครับ
โอ้เชฟเพิ่นบ่ค่อยชอบแต่ผมก็มักอยู่ผมกินได้เบิดแล้ววะ
หมดหมอเลย
เอออันนี้
บ่เพิ่นสิ
เบิดหมอนี่จะเอาไปถ้วยพี่
อืม
อันนี้ก็จะตักอีกถ้วยนึงแยกต่างหากเนี่ยคืออันนี้เขาใส่ผักหอมเหมือน
อืม
บ่
ผักชีหอมนี่ถ้วยนี่
โอ
เอาไปขึ้นไปขึ้น้ไป
เออถ้วยนี้ใส่ผักชีหอม
ขึ้นไปแล้ว
เออถ้วยนี้ตักอีกอันนึงนี่อันนี้
อืม
อันนี้คือบ่ได้ใส่เบาแต่เพิ่นยันผิดสูตร
อืมอย่าผิดสูตรเชฟ
เออว่ามันบ่คือแล้ว
ว้านั่น
นั่นละ
จังสิเนียนจัดไป
โอ้ อืม นี่ครับ
ถูกต้องบ่บัดนี้นี่โอเคไหม
โอเคโอเค
เอาไปบ่ถึงหม้อเลยเด้อบัดที่นี่อันนี้
โอเคซิกแลก
เอาแก้วใส่นี่บัดที่นี่
อืม
ถูกต้องบ่เฮา
บ่ละ
ซิกแลกครับผม
คันบ่ขมก็นั่น ผักสะเดากินกับหยังก็แซ่บ
โอ้ยไปกินก็ไปกิน
บัวแล้วเนี่ยเด็กผักสดก็มี
ข้าวฮ้อนๆอันนี้
โอ้เวลากินก็ยังเสียมันของหวานมึงดู
เอาจัดครับผม
อยู่ แต่นางดูบนแท่นกันนะ
<laughs>
เอาขึ้นไปหาเตี้ยกันนะบัดที่นี่
อึบนั่นละ อึบนั่นละครับผม ไป
อย่าบอกอยู่
อย่าบอกอยู่
อืมว่าไง
แพ้นี่
นี่ยังยัง
มากันนั้น
สูตรนัวครับผมนัวดีครับผม ใส่ผักสมขมอุ้ย
ข้าวคือพ่อเอาลงก่อน
เอายัง
เดี๋ยว
ว่าเขามั่มเนี่ย
เขาบ่ใช่
เออเออ
เอาเสียบใส่เริ่มโอ้เดี๋ยว เดี๋ยวล่ะโอ้ เริ่มคำเขาใหญ่ๆแล้วครับผม ปาติโท
อยู่อยู่เบิ่งเลย
เจอคำหมันพ่อไม่ได้เตรียมการเลยคำนี้
อืม
ลองมือนี่กัน
อืม ไม่ได้เตรียมกันโอ้
กลับนะ
เอา โอ้สด โอ้เพิ่นจะคุยแก้วบอง
อืม นี่ตัวนี้ปีกมันมันเลยเนาะ
โอ้ย คักยังเด้อเอานี่แหละครับ
อืม
ผักสมมะขมกินกับแก้วบอง
อืม อืมเขาก็เดา
เหมือนเดิม
คือเก่า
อืม
บ่
อึ๊บนั่นละ ใช่ละเพิ่นได้โอโออีกบ่
พวกขี่แกน
<laughs>
ว่าสุดหนึ่งเนี่ยกูกินนั่น กวามไต่กวามไต่มันเนาะก้อนขี้เนาะ
นัวอยู่
แง่แล้วมึง
แต่ว่าหันหนูปลาอ้อยนี่อย่าถิ่มเด้
อืม
แม่นี่อยู่บ่หวานหวาน
อืม อืม ไว้มันเฮ็ดหยังแต่ละมื้อมันกินแต่
อืม
อ้อยแหล้ว
แม่น
ขาวจันพัน
เขามันเบิดเนาะ
เอา อืม อืมดอกนี่คือ
โอ้นี่ใส่มัน
คือเจียวแท้ เซฟ โอ้ย อึ๊บ นี่ครับ
มันเดินแจ้งมันเดินบ่แก้มก็พ่อไปหาแล้วพ่อไปหา
จำน้ำ เออเดือนแจ้งอยู่นอนพักผ่อนก่อนช่วงนี้ มึงได้ครับ <laughs> เดี๋ยวจัดเลยพี่น้อง
ก็กระด้างคม ไปเลย มันคือมังงดหอมอี
เดี๋ยวสิซิมตอนนี้แหละอย่าว่าข่อยโหดร้ายเด้คำเขาข่อยแย่กว่าหันเด้ <laughs> แต่ว่าอันดับแรกครับผม
นี่ก็น่าเรื่องความเหนียวมึงเลย
<laughs> มื้อนั้นโอ้ข่อยไปหาเซฟบ่ได้ปลาตองมาลาบเดียวเนาะ โทรหาบักอาเอาไว้เอ้าจัดผู้เดียวแล้วไปไกลบ่ได้เด้ เดี๋ยวเขาว่ารักเขา <laughs> กลมกล่อม
พอเลยพอเลย
มักไผมัก
เอาพ่อบอกเอ้า
มันมักไผมักมัน
บ่บ่บ่ติดอยู่
อืมมักไผมักมันห่วย บ่ไผ
เอาเลย
ที่บางเมืองบ่จะ
อืม
ใส่
สิมึงให้หัว
นั่น
โอ้เดี๋ยว
เพราะว่ามันสู่นี่ธรรมชาติเดี๋ยว
เออมักไผมักมันห่วย
ดับแรกก่อนครับผม
บ่ผมว่าผมมักหอม
หอมมันร้านข้าวก๋วยเตี๋ยวบ่
หอมทีเดียว
ไม่ข้าวขอหอมแน่นบ่
อืม คุยแก้วบอง
ทีมงานหนุ่มนานอนหนาวด้วยครับทีมงานเนี่ย
เศร้านอนหนาวอยู่หน้าแล้ว นอนหนาวอยู่บ้านแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะนั่นขึ้นมาตัว
เด็ดมาก
นี่ สั่งพ้นว่ามาเกลียดพวกไปสองน้ำขึ้นใช้เวน
อืม
ใส่หน้าเบา แต่น้ำตีไหมใส่หน้าพยุง ยิงหนู
โอ้
บ่พึ่งหลายบ่เฮ้ย มีหม่องหนึ่ง
อืม
หน้า
อืมหอมผักอืม
หนู หอมเลย
อืม
อี
โอ้เขาว่ามันมัน
เดี๋ยวจะผู้มักห่วยบ่
มัน
เดี๋ยวผมมัก
เฮาเฮามักเฮามักหอมหอมที่เฮา
อืม อืม แต่
อยู่หน้าพยายันอยู่หน้านั่น
อีก
บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง มันมีตำรวจอยู่หั่น คนเลยบ่ผูกพัน โอ้บาดนี้พออีแม่ข่อย หมอเขาไปเฮ็ดหน้าพญเสียงอยู่เคยพญเสียงเราอยู่หั่นเนาะ
อืม
เคยพญเสียงเป็นตำรวจเนาะ โอ้ยพี่มาหาหนูเลย เขาไปอยู่หั่น เขาไปแล้วเขาไปอยากมาหั่นตัว เขาไปไปแล้วเขาย่างเนาะยิงแต่หนูโอ้ยหนูแมงนี่แดกมุม ตายนี่ว่ะ คนบอกผู้พานมันมันมีตำรวจอยู่หั่น
ก็ยังว่าเข้าใจอยู่ข้อยเคยข้อยเคยไปพ้อหม้องนึงอยู่
เออ มันเลยก็ตำรวจไปด้วย
ข้อยบุปลาอ้อยเทื่อนึงก็ญ้อนคันสิไปยิงอีหลีต้องเข้าไปหาเพิ่นก่อน
มาแล้ว
อืม
ไม่ไปหาหรอกเนาะ ไปเลยไม่มีปัญหา
บ่เขตอีกหม้องนึงตัวที่เราไป
แต่ความหมายว่าคนมันค่าเก่งอะนะคนมันค่าเก่งก็คือคนที่บ่กล้าเข้าไปเก่งนะเพราะว่าเราก็เป็นแบบ
อืม
นี่ล่ะคือยิงปืนหนูอ่ะแม่นธรรมดา
หัวจนว่าหนูมันจะตันหนึ่งแล้วอยู่นี่ว่าซั่น
โอ้ยอีหลีอยู่หั่นน่ะที่เรื่องเขาอีหลีมีมันหนู อย่าว่าเฮา
อืม
อีหลี
บ่บ่บ่มีคนกล้าไปหรอกอืม
นั่นล่ะมันมีตำรวจไปยังว่ามีคนเข้าไปซุ่ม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 สิออกหาล่ายามเกิน
อืม นี่บ่หน่อยเที่ยแล้วมันว่านี่หนูหลายคักอีเว้ย
หนูนั่น ไอ้หนูอยู่หั่น
หน้าเบาหอยนี่
โอ้
ร้อยองศาข้างทาง
โอ้
มันว่าโอ้เอวออกมานี่ปีบักใหญ่เลยว่าซั่น ออกมาได้สองได้สามแต่ว่ามันบ่ได้ยิง
ที่บังเอากูไปใส่บ่วงเอากูใส่บ่วงบูกูมาหากูเนาะ
หนูนี่มันว่าโอ้ยเด็กเดี๋ยวใส่ว่าซั่นนี่แต่คุยหนูมันก็หลายผมห้องว่าซั่นมันว่า
มันก็จะคิดว่าเป็นเสียงหนูเสียงหยังคืออะไรแล้วบูมาหากูสองที่สามเที่ยเนาะไปยามใดก็ได้
ตัวก็บ่ช่วยเดี๋ยวมาหากินด้วยนี่รอนี่ก็ก็นี่มาอยู่เถียงไอ้หน่อยขวมไปแล้วมันว่า
โอ้ยรอนั่นอีหนู ย้อนไปบ่มีปัญหาหรอกเพราะว่า
ว่ามัน
เรื่องมันกรรมสิทธิ์มาให้เฮาแล้ว ถ้าฟังนั่นเฮาบ่หาอย่างแต่อัน ห่วมไป บ่ได้หยังจักเม็ด สายอยู่ฝ่ายมันโลดเนาะย่างเข้าไปก็ได้มันบ่
อืม
ย่างขึ้นมาจากเฮียนตู้ย่างขึ้นมาใส่เคียง ย่างใส่ฝายโลด
อืม
ใกล้ๆนึง ย่างมาเถียงบ่ใส่ก็ย่างอยู่ต่ำใส่ฝายเติมโลด
อืม
แม่นอยู่บ่
อืม
แกก็แม่น
มาพี่พี่
เอา
โอ้ยเอาจบคลิปไหม
เจ้าจะไปไสน่ะ
คอยสิไปใช้อยู่นี่คอยจะเอากุญแจไว้ไหนบ่อยู่
เฮ้ย
เออเอา
คอยจะเอากุญแจมาอยู่กับที่ไปเมียนไหม
อะไรกุญแจไม่อยู่กับที่
เอาไว้
กุญแจเลื่อน เลื่อนไปเลื่อนมา
<laughs> กุญแจเลื่อนไปซั่น <laughs> เอาเล่นมุกบ่นี่
เลื่อนไปเลื่อนมา
โอ้เล่นมุก เสียบใส่หัวน่ะแม่
เอาถอยเมียไปนั่น
หัวแน่หัวแน่
ตรวจบอกว่าจะบ่รับผิดชอบ
เออ
บ่เบิ่งเอาหลักฐานว่าแซ่บบ่แซ่บ
<laughs>
แต่ไม่ลายถือใจบักหัวหลอน
กุญแจบ่อยู่กับที่ข้อยก็งงอยู่ว่ากุญแจอิหยังกุญแจเลื่อนว่าซั่นเพิ่นว่า
เลื่อนไปเลื่อนมาเนาะ
มุกนี้คุณคุณได้แต่บ่าวเลโคเด้อนี่
มึงกิน ฮะ มึงกินกินหนังมึงอยู่บ่นั่น
ใช้หนัง
ใส่จี้หนัง
นี่
กินขนม
ใส่อยู่ดิ
นี่
โอ้ดิดิ
ใช้หนังอยู่นี่
นี่
ว่ากินอยู่กินอยู่อันนี้เขาเกินจีข้าว
ใช้หนัง เอาลองมึงดู เอ๊ะไม่ได้เกียร์อยู่บ่นี่มันจะค้ำกันนะเป็นไงแซ่บอยู่บ่
ไผมีอันอัน ไอ้หยังเขาเอิ้น แจ่วบองแจ่วบอง มักใส่ข้างในเลยใส่ข้างใน
เว้ยท่าเลยเฮ้ย
ถ้าสู่ข้างในบ่ได้แห้งหอม
ทั้งท่าทั้งยัดใส่
เลื่อนละยัดใส่ละ
แซ่บบ่
บัวมันไม่ใส่เกียร์
หนูเกลือเข้ม
<laughs> เอาสอดสอดสอดก็ได้
โอ้ย
เอาอยู่ดีไม่แห้งครับผม แต่การได้การนะครับตบท้ายด้วยกีเขาคือเก่าครับผม น่ารักจังเลยครับ
สวัสดีครับ
บื้อ สุดยอดครับผมกับบรรยากาศ พระจันทร์เต็มดวง อยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ